สวัสดีครับนี่นะช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ เฮกซาออป เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อไม่ได้ทำ CP เนาะเพราะว่าคุณพ่อ รอ common แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอน CP ออกอ่ะมันก็อย่างที่บอกนะมันก็เปลี่ยนแค่ 2-3 ใบเอ้ยเปลี่ยนแค่ใบ2ใบอันนี้มันเปลี่ยน3ใบ ดูค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ นิดนึงนั่นเองนะฮะก็อัปเดต deck เนาะก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเป็นสายเก่าๆมันก็น่าจะ คลิปไม่ยาวมากเนาะก็ Tri-Connect เริ่มหลังได้จั่วนะครับเป็นต่อมาด้วย Gear Square ถูกไล่ทับด้วยคนนี้บัตหนึ่งไอ้ไล่ทับ โดยเพนตากริมไล่ทับบัตหนึ่งจั่ว แล้วก็เพนตากริมนะครับเมื่อถูกเฮกซาออฟไล่ทับ เปิด top deck 3ใบ เรียงตามใจชอบไม่ได้จั่วแล้วก็ไว้ที่เดิมนะฮะ แล้วเฮกซาออฟซอเซเลสนะครับ auto Vanguard เมื่อเช็คเจอ trigger unit ตัวน้องจะบวกตัวน้องจะสามารถจิ้ม rear เท่านั้น1ตัวบวกอีก10,000ก็เท่ากับว่า คีพลังข้างมือคีพลังซ้ายแล้วก็พลังจากซอเซเลสขวาก็ได้หรือจะ คีพลังหลังคี van พลัง van แล้วก็ พลังจากซอเซเลสให้ข้างหลัง van นั่นเองนะฮะอีก skill หนึ่งเมื่อถูก เมื่อ active Vanguard บน turn เมื่อ turn นี้เคยมีการ persona ride counter blast 1 soul blast 1จั่ว1แสดง trigger critical trigger หรือ front trigger ก่อน แล้วก็ เอาไม่ได้จั่วนะได้แปะ top ไปเลยแล้วก็บวก1 drive นะฮะก็3 drive ที่การันตี cri นั่นเองแสดง cri หรือ front แล้วก็แปะ แล้วก็ใส่ เฮกซาออฟ ซอเซเลส ไว้ใน main deck อีก3ใบเพื่อที่จะเอามา Persona Ride นั่นเองนะครับ การ์ดใบใหม่เพื่อความติดธีมแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเก่งเป็น มหาเวทต่อเนื่องคู่ โทโทมะ โทโทเนะเด้ 13,000 นะครับ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ไอ้ที่ของคุณโจมตี blast หนึ่งฉันก็สามารถตามข้างล่างตามประเภท trigger ที่ได้เช็คได้ถ้าได้เช็คเจอคี เลือก rear คู่แข่ง1ใบไปไว้ใต้กองถ้าเจอ front เลือก rear guard เกียร์2หรือต่ำกว่าของเรา1ใบลุกนั่นเองเท่ากับว่า deck นี้มี wave เพิ่มแล้วนั่นเองแต่ก็เสี่ยงกับ trigger เอานะว่าจะออกหรือเปล่าซึ่งออก front ข้างมันออก 20,000 แน่ๆและถ้าเป็น persona อะไรออก 30,000 แน่นอนโคตรแรงอยู่ดี Deck นี้มันตอนเนี้ยกิน blast อ่ะมันกิน blast น้อยลงแต่มันยังกินอยู่พ่อเลยคิดว่าใส่น้องคนนี้มา2ใบเหมือนเดิมยังโอเคนะครับกับ Octrovert Sorceress Auto rear เมื่อได้เช็คเจอ trigger unit ถ้า Vanguard เป็น เฮกซาออฟ retire ตัวมันแล้วก็ได้หงาย dam 1หรือ soul charge 1นั่นเอง ใส่ออเดอร์ไว้คู่หนึ่งนะฮะ ท่วงทำนองแห่งวันพรุ่งนี้ คำขอพรสู่วันพรุ่งนี้อะไรเนี่ย เกรด3นะครับ blast 1 soul 1แสดงคีหรือแสดง front 1ใบจากมือ ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3ได้จั่ว1แล้วก็เอาการ์ดที่แสดงเมื่อกี้ไปแปะ top นะฮะ ทำให้การันตี trigger เหมือนเดิมนั่นเอง ใส่ คาคาโรเน่4ใบนะฮะ10,000 shield 5 auto เมื่อลงช่อง rear ถ้า Vanguard เราเป็นเพนตากริมก็คือ van อะไรเกรด2หรือเฮกซาออฟ soul blast 1ดู deck 2ใบ เรียงแปะ top เรียงบน top สุดตามใจชอบก็คือ แปะ top นั่นแหละ แล้วก็ rear guard guardian ถ้า Vanguard เราเป็นเฮกซาออฟนะครับบวกพลัง 2,000 บวก shield 5,000 เสพก็ได้นะ เสพก็เสพหมื่นนะครับ ใส่ใบนี้มา 3 ใบนะ เป็นโอไว้10,000 shield 5 auto เมื่อลงช่อง rear ถ้า Vanguard เราเป็นเฮกซาออฟ soul blast 1แสดง top deck 2ใบดู top deck 2ใบ เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจากนั้น ไปแปะไว้บน top ที่เหลือเรียงใต้ก็คือสามารถแปะ top 2หรือเอาไว้ใต้ 2 หรือ top 1ใต้ 1 ก็ได้ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อเช็คเจอ trigger unit counter blast 1บวก10,000เก่งเก่งตัวหนึ่ง แล้วก็ใบใหม่คุณพ่อติดไว้คู่เดียวพอ เพราะว่ามันเสียมือในการที่จะเล่นตัวน้องนะฮะ ก็จะเป็น เอเลโนเมเอเลเอเลเอสโนเอสโนโน10,000 shield 5 auto rear guard once per turn เมื่อน้องโจมตี ถ้า Vanguard เราเป็นเฮกซาออฟหรือเพนตากริม ทิ้งมือหนึ่งใบ ดู top deck สองใบ เลือกการ์ดไม่เกินสองใบแต่ในนั้น เรียงไว้บนสุด ตามใจชอบที่เหลือเรียงใต้ก็คือเหมือนกันกับไอ้นี่เอาเหมือนกับโอไว้จะแปะ top สองใบแล้วก็ top ใบใต้ใบอะไรพวกนี้ก็ได้หมด แล้วก็ตัวน้องบวกหมื่นสำคัญคือบวกหมื่นจนจบ turn ถ้าคุณไป combo กับคนที่จับงัดได้อย่างคนนี้ น้องสามารถทิ้งมืออีกหนึ่งใบ เพื่อที่จะบวกอีก10,000แล้วเรียง top ได้อีกทีหนึ่ง ก็เท่ากับว่าเอาข้างนี้ตี แปะ ทิ้งมือหนึ่งใบ เรียง top สองเอาคีหรือเอา front แปะ top แล้วก็เอาคนนี้ตีไอเอา van ตี คนนี้เห็น กระจบการต่อสู้ที่ van ตีแล้วเจอ trigger คนนี้เห็น blast หนึ่ง เป็น front ลุก rear นั่นเอง แล้วก็ถ้าสมมติได้คีด้วยก็สามารถเตะกับคู่แข่งได้ด้วยนั่นเองนะฮะ มาให้ละเอียดอย่างหนึ่งปะ ใช้งานทั้งหมด blast หนึ่งใช้ทั้งหมดโอเค ก็ถ้าเจอทั้งคีทั้ง front ก็ได้ทั้งเตะได้ทั้งลุกนั่นเองนะครับ ก็ แล้วคนนี้ลุกมาเมื่อกี้ก็ทิ้งมืออีกหนึ่งใบก็ได้ เพื่อที่จะแปะ top สมมติว่าเป็นฮิวไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็บวกอีก10,000เป็น10,000 20,000 30,000เพื่อ life 40,000นั่นเอง แล้วก็คนที่เก่งที่สุดในชุดนี้ของเฮกตาออฟนะครับ ก็น่าจะเป็นคนนี้เนาะ กับ เวทมนต์แห่งการหวนกลับลาลาลิต้า 8,000 shield 5 auto rear เมื่อจบการที่ได้เช็คเจอ trigger unit ถ้า Vanguard เราเป็นเฮกซาออฟ blast 1 soul 1เลือก rear guard ใบอื่น1ใบลุกและ retire น้อง โคตรเก่ง ไม่เก่งกี่โมงนะ โคตรเก่ง คือลุกไม่สนเกรดแค่ขอเช็คเจอ trigger จะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็น cri front heal over จั่วได้หมด เสีย blast 1 soul 1ก็ลุกได้แล้วโคตรเก่ง แล้วก็ใบที่คุณพ่อยังรักอยู่ก็จะเป็นคนนี้นะครับ4ใบเพราะว่ามันสามารถหาเฮกซาออฟขึ้นมือได้นั่นเองก็ เมื่อลงช่องเวียเมื่อลงช่อง rear ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3ถ้า Vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า blast 1หาเฮกซาออฟขึ้นมือ โคตรง่ายนะ ใส่ PG มีมือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้ง4ใบนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยเฮกซาออฟก็จะใส่เป็น over เหลือง เพราะว่าได้จั่วได้เช็คมันคุ้มกว่า ถ้ามีตัวยัด soul ใส่ตัวยัด soul เต็ม4คุณพ่อมีแค่นี้นะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ คิก็คือคิ8 front 3แล้วก็ heal 4ซึ่ง deck นี้แนะนำว่ายังจะต้องติด front เพราะว่ามันมีตัวที่เล่นกับ front อย่างไอตัวเกรด2ถ้าอยากจะลดก็ไปลดคีสัก2ใบ ซึ่ง คุณพ่อแนะนำว่าลดอย่างมากคือลดแค่2ใบใส่ draw 2ใบ แต่ว่า แต่ละคุณพ่อเล่นแล้วคือถ้ารู้ตัวเลยเป็นคนที่ดวงดีมากๆก็คือรู้ตัวว่าถ้าคุณพ่อไม่ใส่ ถ้าคุณพ่อใส่ draw และไอตอนจะกด skill เฮกซาออฟมือคุณพ่อต้องมีอะไร draw trigger และไม่มีอะไร ไม่มีคี front แน่นอนคือเป็นคนที่ดวงยั่งนีนะฮะ อ่ะ บอร์ดของ เฮกซาออฟ ที่ดีก็จะเป็นขึ้น van เป็นเกรด3ครับ เรียง top ตามใจชอบเนาะ แล้วก็แน่นอน อ่ะง่ายๆก็คือคาคาโลเน่หนึ่งตัวละง่ายๆ อีกข้างหนึ่งก็เป็นยืนเป็นคนตัวใหม่แค่นี้หนึ่งตัว แล้วก็ ตูด แค่นี้เลย นี่คือแบบ perfect hand ของขึ้น3 เฮกซาออฟแหละเรียง top การันตีว่ามี trigger แน่ๆแล้วหนึ่งใบ คาคาโลเน่ตี12,000 boost อีก8,000เป็น20,000 van ตี ในกรณีนี้ถ้ามีคนนี้อยู่พอแนะนำว่าและการันตีไว้ได้ front แน่นอน เอาข้างนี้ตีก่อน13,000ครับ แล้วก็ van ตี van ตีได้ front trigger หมื่นหมื่นหมื่น แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น board skill ของคนนี้ก่อน เมื่อจบการต่อสู้และได้เช็คเจอ trigger blast 1ได้ front ลุก บวกหมื่นได้เป็น22,000 skill คนนี้ เมื่อจบการต่อสู้ได้เช็คเจอ trigger อะไรก็ได้ soul blast 1 blast 1 soul blast 1 retire น้องและลุกเคลื่อนหนึ่งคน แล้วก็ตี 22,000ข้างนี้จะเป็น 23,000เพราะว่าได้ front ลูกเล่นใหม่ก็มีเท่านี้ แล้วก็ขึ้น turn ต่อไป ขึ้น turn หน้า คุณก็ แน่นอนว่า turn นี้ turn ต่อไปเราไม่ได้เรียงกองแล้ว คุณสามารถที่จะลงเป็นคนนี้มาก่อน counter blast 1ครับ หาของ คราวนี้ถูกตีตายก็ถูกตีตายไป แล้วก็จะเป็นคอบ blast เราอาจจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะลงเป็นคนนี้ เพราะ turn เมื่อกี้ใช้ไป2 blast แบบแน่นอนแล้ว turn นี้ก็ลงไปตอนนี้เพื่อเจอ trigger ก็ได้ใช้ skill ซึ่งอาจจะลงมาข้างหลัง แล้วเอาเป็นคนนี้มายืนข้างหน้าแทนก็ได้ ลงมาก็ทิ้งมือหนึ่งใบ แสดง top 2ดู top 2แล้วก็เรียงตามใจชอบ หรือจะเอาเป็น ไอ้นี่ ก็ได้ ก็เรียง top เหมือนเดิม ซึ่งเหมือนเดิมใน เฮกซาออป จริงๆ ต้องมีตูดตลอดเวลานะครับ เป็นเกรดหนึ่งมา boost เพื่อที่จะทำให้เช็คเจอ trigger ลูกละ20,000ให้ van ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตี ตีเสร็จ ตีคีครับคี van พลัง van แล้วก็10,000จาก van ให้ข้างหลังครับ คีครับคี van พลัง van 10,000ให้ข้างหลังถ้าเกิดว่าออกไป40,000เป็น61,000นั่นเอง ก็กัดยากเหมือนเดิมนะฮะ ที่เหลือก็เป็นลูกเล่นใหม่กับพวกนี้ เจอ trigger retire หงาย dam ซึ่ง turn หน้าก็เอามา เล่นกับคนนี้ที่ persona ที่ลงมาแล้ว counter blast 1หาเฮกซออฟขึ้นมือ แล้วการันตีว่า turn หน้าคุณก็เพอร์ไลได้ตุ้ม ก็เล่นง่ายขึ้นอีก blast 1 soul 1ไปเลยนั่นเอง ก็ ประมาณนี้กับ เฮกซาออป ซอเซอร์เรส นะครับ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ได้ของดีค่อนข้างดีมาทั้งตัวเกรด1เกรด2จริงๆก็โอเคนะ แต่ว่าคุณพ่อไม่ชอบตรงที่มันต้องทิ้งมือ1ใบ ถ้า skill มันทิ้งมือแล้ว เปิด top 2ใบ1ใบ call 1ใบแปะ top อันเนี้ย น่าจะยังโอเคนะ ไม่ต้องบวกพลังก็ได้ แค่ขอแบบทิ้งมือแล้วมัน ไม่หายอ่ะ ทิ้งมือแล้วแบบแค่บวกพลังอย่างเงี้ยไม่ชอบ อาจจะได้เล็ง top ด้วยแต่ก็ไม่ชอบขนาดนั้นนะ ก็ เลยติดไปแค่2ใบนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะ all in อาจจะใส่3ใบเลยก็ได้ เพราะว่ามันก็คุ้มที่จะ all in แบบลุกได้อย่างเงี้ย มันตีบวกไปถึง 4-5 หมื่นได้เลย และแบก trigger ได้อีก เพราะว่า X Off อย่าลืมว่าจิ้ม ไอ้ที่เราความ combo ให้ดูพ่อลืมจิ้มบวกหมื่นอีกทีนึงนะ ก็จิ้มบวกหมื่นได้อีกทีนึง ถ้าเจอ trigger ลูกหนึ่งนั่นเอง ก็อย่างที่บอกนะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ได้ของเสริมค่อนข้างดีมานั่นเองนะครับ โอเควันนี้ ประมาณนี้กับ เฮกซาออป เนาะคุณพ่อไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ